สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในซีรีส์ Zombie Universe EP ที่ 37 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มของพี่คิริโตะนะได้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับก็เพื่อตามหาแกนกลางจากสสารมืดอีกก้อนหนึ่งนะแต่แล้วเนี่ยกลุ่มของพี่แกก็ไปเจอกับ Speaker Woman เข้านะครับซึ่งดูเหมือนว่า Speaker Woman เนี่ยจะถูกขับออกมาจากกลุ่มของ Speakerman เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้รวมพลังกันต่อสู้กับซอมบี้ปรสิต Skibidi Toilet นะครับซึ่งก็มีมากมายเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยนะแต่แล้วเนี่ยก่อนที่ทีมของพี่คิริโตะจะถูกเหล่าซอมบี้ปาดแป้ดไปหมดใช่ไหมทางพี่คิริโตะเองนะครับจึงได้ตัดสินใจปาแกนกลาง X18 เนี่ยเข้าไปรวมร่างกับหุ่นยนต์ Skibidi Toilet ยักษ์ตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นโปรเจกต์เก่าของเจ้าด็อกเตอร์นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเว้ยพร้อมกับกวาดล้างซอมบี้ที่อยู่ณที่แห่งนั้นจนหมดเกลี้ยงนะครับแล้วพอเหล่าซอมบี้ถูกจัดการจนหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหมเป้าหมายถัดไปของมันเนี่ยก็คือพี่คิริโตะนะครับและก่อนที่พี่คิริโตะจะถูกหุ่นยนต์ตัวนั้นปาดแป๊ดตุยเย่ลงไปเนี่ยทางพี่สวัสด mutant Skibidi Toilet นะครับก็ได้โผล่มาจากนั้นก็ดึงแกนกลาง X18 ออกจากร่างของหุ่นยนต์ตัวนั้นได้สำเร็จนะครับโดยที่ต้องแลกกับแขนของพี่แกไปหนึ่งข้างนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยพลังจากแกนกลางเนี่ยมันมีมากเสียเหลือเกินนะครับแล้วจากนั้นกลุ่มตัวละครของพี่คิริโตะเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปยังถ้ำแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถ้ำทดสอบความกลัวนั่นเองนะโดยที่ตัวละครทั้งหมดเนี่ยเขาถูกบังคับให้เดินทางแยกกันไปคนละทิศคนละทางนะครับซึ่งทางพี่คิริโตะเนี่ยก็เป็นฝ่ายเจอความกลัวเป็นคนแรกนะครับซึ่งความกลัวของพี่คิริโตะนั้นก็คือเจ้าหมออีกานั่นเองนะแต่ว่าพี่คิริโตะเนี่ยก็สามารถเอาชนะความกลัวไปได้นะครับแล้วจากนั้นพี่ Skibidi Toilet อีกคนนึงเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะกลัวความสูงนะครับและพี่แกเนี่ยไม่สามารถเอาชนะความกลัวในการทดสอบนั้นได้เว้ยจึงทำให้พี่ Skibidi Toilet คนนั้นเนี่ยถูกสาปให้กลายเป็นหินไปนะครับและจากนั้นก็ตัดมาที่พี่ส้วมหัวโลนะซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะได้เจอกับความกลัวของตัวเองเข้านะครับแต่แล้วเนี่ย EP ที่แล้วก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับและส่วนเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆนะครับในซีรีส์ซอมบี้ EP ล่าสุดนี้ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าใน EP นี้เนี่ยทางด้าน Speaker Woman ดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติไปจากเดิมนะครับแล้วนอกจากนั้นทีมของพี่คิริโตะเนี่ยก็ได้เข้าไปยังห้องในสุดที่มีแกนกลางจากสสารมืดวางเอาไว้อยู่นะแต่ว่าเส้นทางในการไปเอาแกนกลางออกมานั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะเพราะว่ามันยังมีอุปสรรคอีกเยอะแยะมากมายที่ยังรอต้อนรับพี่คิริโตะอยู่นะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กับผมหน่อยกันแล้วกันนะเพียงแค่คนละ1ไลค์นะครับผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด EP มานะครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะโดยที่ในฉากแรกนี้เนี่ยเราจะอยู่กับพี่ส้วมหัวโล้นนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะได้เจอกับอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าพี่แกนะแล้วจากนั้นนะครับพอกล้องแพนไปด้านหน้าของพี่ส้วมหัวโล้นเราก็จะได้เจอกับของเล่นลิงไขลานนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ค่อยๆขยับเขยื้อนร่างกายเดินไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าวเว้ยหรือไม่เพียงเท่านั้นนะครับในฉากนี้เองเนี่ยเราก็จะได้ยินกับเสียงเพลงที่ดังมาจากเจ้าลิงตัวนั้นพร้อมกับเสียงเจ๊กเจ๊กเจ๊กของลิงนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นฉากที่แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ แล้วจากนั้นเนี่ยพอเจ้าลิงมาเดินผ่านแสงสว่างแล้วเข้าไปในเงามืดใช่ไหมตัวของมันก็หายไปเซ่งานนะครับพร้อมๆกับเสียงเพลงของมันเลยนะแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยจู่ๆนะครับมันก็มีซอมบี้ Skibidi Toilet โผล่ออกมาจากเงามืดพุ่งเข้าใส่พี่ส้วมหัวโล้นนะครับซึ่งทางพี่ส้วมหัวโล้นก็ดูตกใจไปเล็กน้อยนะก่อนที่พี่แกจะกัดฟันแล้วฟาดหัวไปยังเจ้าซอมบี้ตัวนั้นกระเด็นถอยห่างออกไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับเจ้าซอมบี้ตัวนั้นกันแบบชัดๆนะซึ่งดูจากหัวที่โล้นของเจ้าซอมบี้หรือจากรอย paint บนโถส้วมเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าซอมบี้ตัวนี้ก็คือพี่โล้นโถส้วมในเวอร์ชั่นซอมบี้นั่นเองนะแล้วจากฉากนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งที่พี่ส้วมหัวโล้นกลัวมากที่สุดนะครับก็คือความกลัวในการกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางพี่ส้วมหัวโล้นก็ได้พูดออกมานะว่า skibidi แล้วพอพูดจบเนี่ยทางไอ้เจ้าซอมบี้ skibidi ตัวนั้นมันก็พูดตามเว้ยว่า skibidi นะครับซึ่งในขณะที่มันพูดเนี่ยมันก็ยิ้มออกมาด้วยนะด้วยท่าทีกวนๆนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่ส้วมหัวโล้นเห็นแบบนั้นใช่ไหมพี่แกจึงได้เล็งปืนแล้วยิงเข้าใส่เจ้าซอมบี้ที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วจากนั้นก็ตุ้มไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยระเบิดกลายเป็นควันสีชมพูไปนะและใช่แล้วครับไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนั้นมันก็คือบททดสอบความกลัวนั่นเองนะครับเหมือนกับตอนที่พี่คริโตะได้จัดการกับเจ้าหมออีกาที่มาในรูปแบบของความกลัวนะครับไอ้เจ้าหมออีกาตอนนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นควันสีชมพูไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดมาที่พี่สวาน Mutant Skibidi Toilet นะครับซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะสามารถจัดการกับความกลัวของตัวเองลงไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยทางด้านพี่มิวแทนก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้นะครับแต่ใช่แล้วครับอะไรบางอย่างที่ว่านั้นก็คือมีดทั้งสองเล่มนี้นะที่ลอยมาจากไหนไม่รู้พุ่งเข้าใส่ตัวของพี่มิวแตนนะครับแต่ว่าพี่แกก็สามารถสกัดการโจมตีปริศนานั้นไปได้สำเร็จนะแล้วจากฉากนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะเดาออกใช่ไหมว่ามีดที่ลอยมาทั้งสองเล่มนั้นมันน่าจะเป็นฝีมือของใครใช่ไหมเพราะว่าในจักรวาล Skibidi Toilet เนี่ยตัวละครที่สามารถยิงมีดออกไประยะไกลแถมยิงพร้อมกันได้2เล่มเนี่ยมันก็คงมีไม่กี่ตัวละครใช่ไหมยิ่งใน EP นี้เนี่ยตัวละครที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเป็น Speaker Woman เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ แล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดมาที่พี่คิริโตะนะที่พี่แกเนี่ยสามารถเข้ามาข้างในห้องในสุดที่มีแกนกลางจากสสารมืดถูกเก็บเอาไว้ได้สำเร็จนะครับและไม่เพียงเท่านั้นตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยทางพี่สวัสดมิวแทนก็ส่งสายตาแปลกๆไปยังสปีกเกอร์วูแมนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะมีความไม่เชื่อใจในตัวของสปีกเกอร์วูแมนอยู่มากพอตัวเลยนะจากการถูกซุ่มโจมตีด้วยมีดเมื่อตะกี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่หลังของสปีกเกอร์วูแมนนะซึ่งดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ร่มผ้าของเธอเว้ยแต่ใช่แล้วครับมันอาจจะเป็นปรสิตของเหล่าซอมบี้ก็เป็นได้นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยจากฉากนี้เองจึงเป็นเครื่องยืนยันแล้วนะว่าสปีกเกอร์วูแมนคนนี้เนี่ยก็คือซอมบี้ที่ปลอมตัวมานั่นเองนะครับซึ่งหากเราอ้างอิงไปใน EP ที่แล้วเนี่ยในฉากที่หุ่นยนต์ Skibidi Toilet มันได้สแกนไปยังพี่คิริโตะและสปีกเกอร์วูแมนใช่ไหมสถานะของตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะทางพี่คิริโตะเนี่ยถูกระบุว่าเป็น enemy หรือว่าศัตรูนะครับส่วนทางสปีกเกอร์วูแมนกลับไม่พบสถานะไปแซ่งานนะซึ่งสถานะของสปีกเกอร์วูแมนเนี่ยก็ไปเหมือนกับสถานะของเหล่าซอมบี้ที่หุ่นยนต์มันได้สแกนไปก่อนหน้านี้เลยเว้ยแล้วแถมก่อนหน้านี้นะครับใน EP ที่ 35 นั้นเนี่ยทางช่อง Leaguely Base นะครับเขาได้ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวจริงของสปีกเกอร์วูแมนนะว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นซอมบี้ดริลแมนก็เป็นได้นะครับแล้วหลังจากนั้นใน EP ที่ 36 เนี่ยทางคุณมอนเซอร์อัพก็ได้ใส่ป้ายให้กับช่อง Leaguely Base นะพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่า Leaguely Base เนี่ยร่วงรู้ความจริงทั้งหมดอะไรประมาณนั้นครับซึ่งนี่นะครับทางคุณมอนเซอร์อัพเนี่ยอาจกำลังจะใบ้พวกเราอยู่นะว่าตัวตนที่แท้จริงของสปีกเกอร์วูแมนคนนี้เนี่ยก็คือซอมบี้ดริลแมนนั่นเองครับแล้วฉากถัดไปนะครับหลังจากที่เราได้เห็นตัวอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ร่มผ้าของสปีกเกอร์วูแมนไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยณห้องแห่งนั้นนะครับมันก็มีแรงสั่นสะเทือนสั่นไหวเกิดขึ้นนะครับและใช่เลยครับต้นตอเนี่ยมันก็มาจากแกนกลางจากสสารมืดลูกนี้เลยนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยในฉากเดียวกันนี้เองนะครับไอ้เจ้าแกนกลางลูกนั้นมันก็ได้ส่งพลังงานอะไรบางอย่างไปยังรูปปั้นเหล่าทีวีแมนที่อยู่เบื้องล่างมันนะครับแล้วพอรูปปั้นทีวีแมนได้รับพลังงานอันนั้นไปแล้วเนี่ยร่างกายของพวกเขาก็สามารถขยับเขยื้อนได้ขึ้นมาเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าแกนกลางลูกนั้นมันก็ได้สั่งให้ทีวีแมนที่ได้รับพลังไปจากมันพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มของพี่คิริโตะทันทีเลยนะครับซึ่งทางพี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยก็ได้ตั้งลำปืนพร้อมกับรัวกระสุนเข้าใส่กลุ่มของรูปปั้นทีวีแมนนะครับโป้งปังโป้งปังรูปปั้นเนี่ยกระเด็นแตกกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่พี่มิวแตนนะครับซึ่งพี่แกก็ได้ยิง missile ทั้ง4ลูกเข้าจัดการเหล่ารูปปั้นทีวีแมนเช่นกันนะระเบิดตุ้มและถึงแม้ว่าจะมีรูปปั้นทีวีแมนกระโดดเข้าตะครุบวงในพี่แกเนี่ยพี่แกก็สามารถจัดการรูปปั้นตัวนั้นแตกละเอียดคามือไปได้นะครับแล้วฉากถัดไปภาพก็ตัดมาที่พี่คิริโตะนะซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะสามารถรับมือกับรูปปั้นของเหล่าทีวีแมนได้อย่างง่ายดายนะครับต่อยซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายเตะขวารูปปั้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็แตกกระจายกลายเป็นเสี่ยงไป นะซึ่งดูเหมือนว่ารูปปั้นเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพิษสงสักเท่าไหร่นะครับแต่แล้วเนี่ยพวกเราก็ต้องคิดผิดนะเพราะว่าหลังจากที่พี่คิริโตะได้ยิงกระสุนอะไรบางอย่างเข้าระเบิดหัวของรูปปั้นทีวีแมนตัวหนึ่งระเบิดตุ้มไปเนี่ยพลังงานที่อยู่ในรูปปั้นตัวนั้นมันก็ได้ดึงชิ้นส่วนของหัวทั้งหมดมาประกอบเป็นแบบเดิมเว้ยและใช่แล้วครับไม่ใช่แค่เจ้ารูปปั้นตัวนั้นตัวเดียวนะรูปปั้นทีวีแมนทุกตัวนะครับมันมีพลังในการฟื้นฟูบาดแผลและร่างกายของตัวเองได้อย่างรวดเร็วหมดเลยเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยรูปปั้นทีวีแมนที่ถูกจัดการไปเมื่อตะกี้นะครับก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนทีละตัว2ตัวนะจนในที่สุดเนี่ยทางพี่ส้วมหัวโล้นก็พลาดท่านะครับถูกหนึ่งในรูปปั้นจับหัวกดลงพื้นไปนะและไม่เพียงเท่านั้นนะครับทางด้านของแกนกลางจากสสารมืดก้อนนั้นเนี่ยมันก็ได้ส่งพลังงานของมันเข้าไปยังโกเลมอีก2ตัวที่อยู่เบื้องล่างมันเว้ยและใช่เลยครับไอ้เจ้าโกเลมหินทั้ง2ตัวนั้นพอมันได้รับพลังจากแกนกลางไปเนี่ยก็ทำให้มันมีชีวิตฟื้นขึ้นมาเฉยเลยเว้ยและจากนั้นเนี่ยทางสปิเกอร์วูแมนและทางพี่คิโตะก็ถูกเหล่ารูปปั้นทีวีแมนจับตรึงไว้กับกำแพงนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยแกนกลาง X18 ที่อยู่ในมือของพี่คิโตะก็หลุดกระเด็นออกมาเว้ยซึ่งแกนกลางอันนั้นเนี่ยมันก็กลิ้งไปยังพี่มิวแทน Skibidi Toilet คนเดิมเลยนะแล้วพอพี่แกเห็นดังนั้นเนี่ยพี่แกจึงได้เอื้อมมือจะไปหยิบแกนกลางมาใช้เว้ยแต่ว่าทางพี่คิโตะก็ส่ายหัวนะเพราะว่าพี่แกไม่ต้องการให้พี่มิวแทนใช้แกนกลาง X18 เพื่อแปลงร่างเว้ยส่วนสาเหตุที่พี่คิริโตะไม่เต็มใจแบบนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าใน EP ที่ 14 เนี่ยมันมีพี่มิวแทนคนหนึ่งที่ได้รวมร่างกับแกนกลาง X18 ไปนะครับแต่ว่าพอ EP ถัดไปเนี่ยพี่มิวแทนคนนั้นก็ถูกแกนกลาง X18 กลืนกินไปจนหมดต่อหน้าต่อตาพี่คิริโตะเว้ยแหละใช่แล้วครับจากเหตุการณ์นั่นเองเนี่ยทำให้พี่คิริโตะไม่อยากเห็นเพื่อนของตัวเองถูกแกนกลาง X18 กลืนกินอีกแล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทางพี่มิวแทนคนนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันนะครับทำให้พี่แกเนี่ยได้หยิบแกนกลาง X18 ขึ้นมาจากนั้นก็กระแทกไปยังอกของตัวเองนะครับและใช่แล้วครับในฉากถัดไปนี้เนี่ยก็คือฉากการแปลงร่างของพี่มิวแทนสุดหล่อเท่คนใหม่นะซึ่งทั้งแขนทั้งขาของพี่แกเนี่ยก็ค่อยๆถูกหุ้มไปด้วยเกราะของแกนกลางนะครับไม่เว้นแม้แต่แขนข้างที่ขาดของพี่แกเองก็งอกออกมาด้วยเช่นกันนะครับและในฉากสุดท้ายนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับหน้ากากของพี่แกนะที่สวมปิดทั้งใบหน้าอย่างหล่อเท่นะครับและจากนั้นซีรีส์ซอมบี้ EP ที่37ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ EP นี้นะครับแล้วสิ่งที่เราได้กันมาจาก EP นี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะตัวตนที่แท้จริงของ Speaker Woman เนี่ยเขาน่าจะไม่ใช่กลุ่มของพันธมิตรนะครับเขาน่าจะเป็นเหล่าซอมบี้ที่แอบแปลงร่างมาหลอกพี่คิริโตะ นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของพี่มิวแทนที่ได้รวมร่างไปกับแกนกลาง X18 ไปแล้วใช่ไหมดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยน่าจะจบไม่สวยนะครับซึ่งผมคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแกนกลาง X18 อันนั้นมันน่าจะกลืนกินร่างกายของพี่มิวแทนอย่างแน่นอนเลยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ